ว่าด้วยกิเลส คำว่าภิกษุไม่พึงก่อกิเลสเป็นเหตุว่าร้ายในที่ไหนๆ อธิบายว่ากิเลสเป็นเหตุก่อการว่าร้ายเป็นอย่างไร สมณพราหมณ์บางพวกมีฤทธิ์มีทิพจักขุ รู้ใจคนอื่น สมณพราหมณ์เหล่านั้นเห็นรูป ได้แต่ไกลบ้าง อยู่ใกล้ก็ไม่ปรากฏแก่ผู้อื่นบ้าง รู้ใจผู้อื่นด้วยใจตนบ้าง เทวดาผู้มีฤทธิ์มีทิพจักขุ รู้ใจคนอื่นเทวดาเหล่านั้นเห็นรูป ได้แต่ไกลบ้าง อยู่ใกล้ไม่ปรากฏแก่ผู้อื่นบ้าง รู้ใจผู้อื่นด้วยใจตนบ้าง ชนทั้งหลายพึงว่าร้ายสมณพราหมณ์ และเทวดาทั้งหลายนั้นด้วยกิเลสอย่างหยาบบ้าง ด้วยกิเลสอย่างกลางบ้าง ด้วยกิเลสอย่างละเอียดบ้าง กิเลสอย่างหยาบเป็นอย่างไร คือกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตเหล่านี้เรียกว่ากิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างกลางเป็นอย่างไร คือกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก เหล่านี้เรียกว่ากิเลสอย่างกลาง กิเลสอย่างละเอียดเป็นอย่างไร คือความตรึกถึงญาติ ความตรึกถึงชนบท ความตรึกเพื่อความเป็นผู้ไม่ตาย ความตรึกที่ประกอบด้วยความเอ็นดูผู้อื่น ความตรึกที่ประกอบด้วยลาภ สักการะ และความสรรเสริญ ความตรึกที่ประกอบด้วยความไม่ดูหมิ่น เหล่านี้เรียกว่ากิเลสอย่างละเอียด ภิกษุไม่พึงว่าร้ายสมณพราหมณ์และเทวดาเหล่านั้นด้วยกิเลสอย่างหยาบบ้าง ด้วยกิเลสอย่างกลางบ้าง ด้วยกิเลสอย่างละเอียดบ้าง ไม่พึงก่อกิเลสเป็นเหตุว่าร้าย คือไม่พึงก่อ ไม่พึงให้เกิด ไม่พึงให้เกิดขึ้น ไม่พึงให้บังเกิด ไม่พึงให้บังเกิดขึ้น ซึ่งกิเลสเป็นเหตุว่าร้าย ได้แก่พึงละบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งกิเลส เป็นเหตุว่าร้าย พึงเป็นผู้งด งดเว้น เว้นขาด ออก สลัดออก หลุดพ้น ไม่เกี่ยวข้องกับกิเลส เป็นเหตุว่าร้าย มีใจเป็นอิสระ จากกิเลสอยู่ คำว่าที่ไหนๆได้แก่ ในที่ไหนๆคือ ที่ไหนๆที่ไรๆ ภายในภายนอก หรือทั้งภายในภายนอก รวมความว่า ภิกษุไม่พึงก่อกิเลสเป็นเหตุว่าร้ายในที่ไหนๆ คำว่าไม่พึงเกี่ยวข้องในบ้าน อธิบายว่า ภิกษุเกี่ยวข้องในบ้านเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เกี่ยวข้องอยู่กับพวกคฤหัสถ์ในบ้าน เพลิดเพลินร่วมกัน เศร้าโศกร่วมกัน เมื่อพวกเขาสุขก็สุขด้วย เมื่อพวกเขาทุกข์ก็ทุกข์ด้วย เมื่อพวกเขามีกิจที่ควรทำเกิดขึ้น ก็ลงมือช่วยเหลือด้วยตนเอง ภิกษุชื่อว่าเกี่ยวข้องในบ้าน เป็นอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่ง เวลาเช้า ภิกษุนุ่งห่มแล้วถือบาตรจีวรเข้าหมู่บ้าน หรือนิคม เพื่อบิณฑบาต ไม่รักษากาย ไม่รักษาวาจา ไม่รักษาจิต ไม่ตั้งสติ ไม่สำรวมอินทรีย์ เธอเกี่ยวข้องในที่นั้นๆ รับในที่นั้นๆ ติดอยู่ในที่นั้นๆ ถึงความเลื่อมใสในที่นั้นๆ ภิกษุชื่อว่าเกี่ยวข้องในบ้าน เป็นอย่างนี้บ้าง ภิกษุไม่เกี่ยวข้องในบ้านเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่เกี่ยวข้องอยู่กับพวกคฤหัสถ์ในบ้าน ไม่เพลิดเพลิน ร่วมกัน ไม่เศร้าโศกร่วมกัน เมื่อพวกเขาสุข ก็มิได้สุขด้วย เมื่อพวกเขาทุกข์ ก็มิได้ทุกข์ด้วย เมื่อพวกเขามีกิจที่ควรทำเกิดขึ้น ก็มิได้ลงมือช่วยเหลือตนเอง ภิกษุชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องในบ้าน เป็นอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่ง เวลาเช้า ภิกษุนุ่งห่มแล้วถือบาตรจีวรเข้าหมู่บ้าน หรือนิคม เพื่อบิณฑบาต รักษากาย รักษาวาจา รักษาจิต ตั้งสติ สำรวมอินทรีย์ เธอไม่เกี่ยวข้องในที่นั้นๆ ไม่รับในที่นั้นๆ ไม่ติดในที่นั้นๆ ไม่ถึงความเสื่อมเสียในที่นั้นๆ ภิกษุชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องในบ้าน เป็นอย่างนี้บ้าง คำว่าไม่พึงเกี่ยวข้องในบ้าน อธิบายว่า ไม่พึงเกี่ยวข้อง คือไม่พึงรับ ไม่พึงติดอยู่ ไม่พึงพัวพันในบ้าน ได้แก่พึงเป็นผู้ไม่ยินดี ไม่ติดใจ ไม่สยบ ไม่หมกมุ่น พึงเป็นผู้คลายความยินดี ปราศจากความยินดี สลัดทิ้งความยินดีในบ้านเสียได้ มีตนอันประเสริฐเสวยสุขอยู่ รวมความว่าไม่พึงเกี่ยวข้องในบ้าน